หลังจากที่แอดมินได้ดูละครพรหมลิขิตใน EP ที่ 2 จบ ก็รู้ว่าใน EP ต่อๆไป ก็จะเข้าสู่รัชกาลของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระวันนี้เราจึงจะมาปูพื้น 2 ตัวละครสำคัญในเรื่องที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ คือจอร์จและพระองค์เจ้าดำหรือพระองค์เจ้าชายดำกันค่ะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร โดยแอดมินจะเริ่มจากจอร์จที่ในละครพรหมลิขิตแสดงโดยคุณโอมคณิน ซึ่งในละครดูเหมือนจะเป็นขุนนางที่ถวายงานใกล้ชิดสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระหากดูจากทีเซอร์ก็น่าจะเป็นมหาดเล็กค่ะ มียศเป็นหลวงชิดภูบาล ซึ่งถ้าดูจากในประวัติศาสตร์ จอร์จเป็นหนึ่งในลูกชายของฟอลคอนและแม่มะลิ แต่คนส่วนใหญ่รู้จักจอร์จในนามของลูกชายแม่มะลิ หรือท้าวทองกีบม้ามากกว่า หากดูกันในประวัติศาสตร์ จอร์จมีช่วงเวลาในวัยเด็กที่ลำบาก หลังจากที่ฟอลคอนผู้เป็นบิดาตายไป จอร์จจากเดิมที่เป็นลูกขุนนางที่ร่ำรวย มีบ้านหลังใหญ่โต ต้องถูกริบราชบาทจนสิ้นสภาพ ครอบครัวของจอร์จก็กลายเป็นบ้านแตกสาแหรกขาด มารดาของเขาก็ถูกกลั่นแกล้ง ประสบเคราะห์กรรมสารพัด ส่วนตัวเขาเอง ในบันทึกของเอ็งเฮอร์เบิร์ต เคมเฟอร์ แพทย์ชาวเยอรมันได้กล่าวว่าเจ้าเด็กน้อยกับแม่คงเที่ยวขอทานเขากิน มาจนทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเกี่ยวข้องด้วย แม่มะลิและจอร์จในตอนนั้นเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นค่ะ จนเวลาล่วงเลยผ่านไป ในบันทึกของเมอร์ซีเยอร์โชมง ชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาในปีพุทธศักราช 2262 ถึง 2267 ได้ให้ข้อมูลว่าหลังสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเสือ ชีวิตของมาดามฟอลคอนได้กลับมาดีขึ้นโดยลำดับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดเกล้าให้มาดามฟอลคอนเข้ามารับราชการฝ่ายใน โดยไว้วางพระราชหฤทัยให้นางดูแลเครื่องเงินเครื่องทองของหลวง และเป็นหัวหน้าเก็บพระภูษาฉลองพระองค์ และมีสตรีในบังคับบัญชากว่า 2,000 คน ทั้งนี้ท้าวทองกีบม้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตคืนเงินสู่ท้องพระคลังปีละครั้งมากๆทุกปี จนเป็นที่โปรดปรานในองค์พระมหากษัตริย์ รวมทั้งจอร์จบุตรชายของเธอที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดไว้ใกล้ชิดพระองค์ นอกจากนี้ค่ะ เรื่องของจอร์จก็ยังปรากฏในบันทึกของเมอร์ซีเยอร์โชมง อีกว่าพระเจ้ากรุงสยามได้รับสั่งให้หาจอร์จบุตรของเมอร์ซีเยอร์กงสตังแล้วโปรดให้แต่งตัวอย่างดีๆ และรับสั่งให้นายจอร์จเรียนภาษาไทยเสียให้รู้ ได้โปรดให้เอานายจอร์จไว้ใกล้ชิดพระองค์ และได้โปรดเป็นครูด้วยพระองค์เอง สอนภาษาไทยให้แก่นายจอร์จจากเนื้อความข้างต้นค่ะ แสดงให้เห็นว่าสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระทรงโปรดปรานบุตรคนโตของแม่มะลิมาก ซึ่งสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระน่าจะมีพระชนมายุมากกว่าจอร์จประมาณ 4-5 ปี นอกจากนี้แล้ว น้องชายของจอร์จที่มีชื่อว่าคอนสแตนติน ก็ได้สนองพระเดชพระคุณ สร้างออร์แกนเยอรมัน ถวายเจ้าฟ้าพร หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งตระกูลของฟอลคอนก็กลับมาได้ดี หลังจากสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเสือ จนสุดท้ายมีบันทึกของมิชชันนารีฝรั่งเศสระบุว่า ภายหลังน้องชายของจอร์จได้เป็นถึงราชมนตรี และเป็นผู้นำของชุมชนคริสตัง ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาค่ะการได้ดีของลูกชายฟอลคอนย่อมสะท้อนเรื่องบางอย่างค่ะ ว่าทั้งเจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพรไม่ได้มีจิตใจอาฆาตมาตร้ายกับครอบครัวของฟอลคอนเลย เพราะอาจจะเคยตกอยู่ในสภาพจิตใจเดียวกัน กับครอบครัวของฟอลคอนในบางช่วงเวลาก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเข้าใจหัวอกเดียวกัน เพราะว่าในปลายรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าเสือ เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ ตามบันทึกของชาวต่างชาติก็ระบุว่าถูกลงพระราชอาญาและถูกตำหนิอยู่บ่อยครั้ง โดยในบันทึกนี้ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะ ว่าโดนเรื่องอะไรบ้าง นอกจากนี้เจ้าฟ้าเพชรซึ่งเป็นวังหน้าในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเสือก็ไม่ค่อยเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยและทรงโปรดสักเท่าไหร่ เหตุนี้การกระทำหรือนโยบายบางอย่างในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเสือ จึงอาจจะไม่ถูกสานต่อในรุ่นลูกของพระองค์ รวมถึงการที่จะกดครอบครัวของฟอลคอนให้ต่ำต้อย และได้รับความลำบากซึ่งเรื่องประวัติของจอร์จและความสัมพันธ์ของจอร์จกับสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระก็จะมีรายละเอียดในประวัติศาสตร์ประมาณนี้ค่ะ ตัวละครต่อไปที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ คือพระองค์เจ้าดำซึ่งถูกบันทึกเอาไว้ในพงศาวดารไทย แต่รายละเอียดนั้นก็ไม่ได้มากค่ะซึ่งพงศาวดารแรกที่แอดมินจะยกมาเล่าให้ฟัง คือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ระบุไว้ในช่วงต้นรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระว่า หลังจากที่สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระขึ้นครองราชสมบัติ และโปรดให้ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าพรให้ขึ้นเป็นวังหน้า แล้วมีรับสั่งให้จับตัวเจ้าพระองค์ดำที่กระด้างกระเดื่อง บางคราวเสด็จออกนอกเข้าในขึ้นบัลลังก์กลาง ไม่เกรงกลัวพระราชอาญา จึงทรงพระกรุณาสั่งให้สำเร็จโทษเสียด้วยท่อนจันทร์ค่ะ ส่วนในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับสมเด็จพระพันรัตน์วัดพระเชตุพนได้เล่าว่า หลังจากพระราชพิธีราชาภิเษกเสร็จแล้ว ก็สถาปนาพระอนุชาให้เป็นวังหน้า และทรงแต่งตั้งยศศักดิ์ให้กับขุนนางตามสมควร สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระก็ทรงเสด็จประพาสเหมือนดังสมเด็จพระราชบิดา หลังจากนั้นพงศาวดารก็จะระบุไว้ว่า ขณะนั้นพระองค์เจ้าดำกอบด้วยทิฐิมานะกระทำการหยาบช้ากระด้างกระเดื่องละลาบละเล้าเข้าไปในพระราชฐานตำแหน่งที่ห้ามเป็นหลายครั้งมิได้เกรงกลัวพระราชอาญา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำรัสปรึกษาด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรตรัสเห็นว่าโทษพระองค์เจ้าดำนั้นผิดเป็นมหันตโทษจึงให้จับพระองค์เจ้าดำพันธนาการไว้แล้วให้เอาไปสำเร็จโทษเสียด้วยท่อนจันทร์เอาพระศพไปฝังเสียณวัดโคกพระยาค่ะและพระองค์เจ้าแก้วซึ่งเป็นบาทบริจาริกาพระองค์เจ้าดำนั้นเป็นม่ายอยู่จึงเสด็จไปทรงผนวดเป็นพระรูปชีอยู่ณตำหนักวัดดุสิตกับด้วยสมเด็จพระอัยกีกรมพระเทพามาตย์นั้นหลังจากนี้เรามาตีความกันค่ะพระองค์เจ้าดำเป็นพระราชโอรสของใครนั้นในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับสมเด็จพระพันรัตน์วัดพระเชตุพนระบุไว้ว่าพระองค์เจ้าดำเป็นโอรสของสมเด็จพระเพทราชาอันเกิดแต่พระสนมต่อมาเหตุการณ์ที่พูดถึงพระองค์เจ้าดำครั้งแรกเกิดในช่วงต้นรัชกาลของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระหลังจากที่วังหน้าเจ้าฟ้าเพชรขึ้นครองราชสมบัติและได้อวยยศให้กับพระอนุชาหรือน้องชายและขุนนางเรียบร้อยแล้วภาพก็จะตัดมาที่พระองค์เจ้าดำว่าทรงมีรับสั่งให้สำเร็จโทษโดยข้อหาที่จับใจความในบันทึกพงศาวดารทั้งสองฉบับก็ประมาณว่าพระองค์เจ้าดำเข้าไปประทับในสถานที่ที่ไม่ควรประทับอยู่อันเป็นเขตหวงห้ามหรือเป็นการผิดธรรมเนียมประเพณีซึ่งมีโทษมหันต์ถึงตายค่ะเหตุนี้ค่ะในบันทึกทั้งสองฉบับเมื่อพูดถึงพระองค์เจ้าดำไปไม่กี่บรรทัดก็จะลงเอยโดยที่ว่าพระองค์เจ้าดำถูกสำเร็จโทษทำให้ไม่มีข้อมูลอะไรมากนักเกี่ยวกับพระองค์เจ้าดำเลยค่ะแต่ถ้าถามแอดมินว่ามีตัวตนจริงไหมแอดมินก็คงต้องตอบว่าในประวัติศาสตร์มีตัวตนอยู่จริงค่ะส่วนการสำเร็จโทษพระองค์เจ้าดำในช่วงต้นรัชกาลเลยแบบนี้สามารถโยงไปเรื่องการเมืองการปกครองในประเด็นที่ว่าพระองค์เจ้าดำเป็นขั้วอำนาจหนึ่งในสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือและถูกจัดการในสมัยสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระเพื่อความมั่นคงของราชบัลลังก์หรือไม่เรื่องนี้ก็ 50-50 ค่ะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหลายที่เราพอหาได้เกี่ยวกับพระองค์เจ้าดำก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะส่วนในละครจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวแอดมินจะพูดให้ฟังแบบย่อๆค่ะข้อมูลตรงนี้ก็ยังไม่ 100% นะคะแต่จากที่ดูภาพผังตัวละครและทีเซอร์แล้วในละครพระองค์เจ้าดำน่าจะเป็นโอรสของสมเด็จพระเพทราชาและมีพระชายาคนหนึ่งที่ชื่อพระองค์เจ้าแก้วซึ่งก็ได้ให้ประสูติพระธิดาซึ่งเป็นพระชายาของวังหน้าเจ้าฟ้าพรบทบาทของพระองค์เจ้าดำจะเป็นบทบาทที่ร้ายหรือเป็นบทบาทแบบสีเทาๆเราก็ต้องมาดูกันในละครพรหมลิขิตนะคะว่าจะเป็นยังไงออกมาลักษณะไหนเพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของพระองค์เจ้าดำค่อนข้างที่จะน้อยมากค่ะเหตุนี้บทบาทของพระองค์เจ้าดำในละครจึงเป็นอะไรที่เดาทิศทางได้ยากเพราะเค้าโครงในประวัติศาสตร์แทบไม่มีโอเคค่ะวันนี้แอดมินก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะแล้วถ้าอยากให้แอดมินเล่าเรื่องอะไรหรือทำเกี่ยวกับอะไรต่อทุกท่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะคะเพราะคอมเมนต์ของทุกท่านอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทำเรื่องต่อๆไปก็เป็นได้ขอบคุณค่ะ